ทำไมนิ้วของเราถึงเปื่อยเมื่อต้องโดนน้ำเป็นเวลานานๆ แต่ว่าสาเหตุของมันคืออะไร ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว มันมีสาเหตุมาจากระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกาย ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมการเต้นของหัวใจ การหายใจ รวมไปถึงเหงื่อ เมื่อร่างกายเรารู้ว่าโดนน้ำเป็นเวลานาน เส้นประสาทจะสั่งให้เส้นเลือดในนิ้วที่แช่น้ำอยู่บีบตัวให้แคบลง เพื่อลดปริมาณเลือดที่ไหลไปที่นิ้วให้น้อยลง จึงทำให้นิ้วของเรานั้นเหี่ยวลง แต่นิ้วของเราจะเหี่ยวไปเพื่ออะไร มีการทดสอบให้ผู้เข้าร่วมหยิบจับวัตถุที่แห้งและเปียก และหยิบจับลูกแก้วขนาดต่างๆ ด้วยมือแบบปกติ และมือที่เหี่ยวย่นจากการแช่น้ำอุ่นเป็นเวลา สามสิบ นาที อาสาสมัครสามารถหยิบลูกแก้วที่เปียกด้วยนิ้วที่เหี่ยวย่นได้ง่ายและเร็วกว่า รอยเหี่ยวย่นของนิ้วเป็นดั่งข้อได้เปรียบทางวิวัฒนาการที่ช่วยเพิ่มแรงเสียดทานให้เราสามารถยึดเกาะได้ดีขึ้นเมื่ออยู่ในสภาพเปียกชื้น เปรียบเทียบง่ายๆกับดอกยางรถยนต์ที่ทำให้รถสามารถยึดเกาะกับถนนได้ดี นิ้วที่เปื่อยนี้อาจเป็นวิวัฒนาการที่หลงเหลือมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งครั้งหนึ่งอาจมีบทบาทสำคัญในการอยู่รอดของมนุษย์ยุคก่อน ที่ช่วยให้บรรพบุรุษของเราสามารถเก็บพืชพันธุ์ อาหารที่อยู่ในแม่น้ำลำธาร รวมไปถึงการเดินทางในพื้นที่เปียก แม้นักประสาทชีววิทยาเชิงวิวัฒนาการจะสงสัยว่ามีสัตว์ใดบ้างที่ครอบครองความสามารถนี้นอกจากมนุษย์ แต่ก็ยังรู้เพียงแค่มีมนุษย์กับลิงแสมที่ครอบครองความสามารถนี้ ดังนั้นครั้งต่อไปที่นิ้วของคุณเกิดรอยเหี่ยวย่นจากการแช่น้ำเป็นเวลานาน อย่าลืมว่าร่างกายของคุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำด้วยวิธีที่ได้รับการปรับแต่งมาอย่างดีจากรุ่นสู่รุ่น